สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอีกหนึ่งเมนูนะครับ กระเจี๊ยบเขียวนะครับ วันนี้เราก็ราดน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ราดด้วยพริกแล้วก็กระเทียมนะครับ หน้าตาก็น่าทานนะครับ ลองชิมดูน้ำราดนิดนึงนะครับ น้ำราดก็อร่อย โอ้ กระเจี๊ยบกรอบๆ กินคู่กับพริกกระเทียม เข้ากันสุดๆ ครับ อร่อยมากเมนูนี้ เมนูนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ลองไปทำทานดูนะครับ ราดนิดนึง อีกคำหนึ่ง กระเจี๊ยบเขียว น้ำมันหอย ราดด้วยกระเทียมพริกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ